ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ แล้วเป็นไงบ้างไปถ่ายทำในคราวที่สองตอนเหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นตอนห้องสมุดแต้มฝันกับหนุ่มสาวผลัดใบค่ะ
ครับ ครับ เออแล้วไปเจอน้องๆก็เล่นกับน้องๆเยอะมาก
ถ้าเล่น
เอาอยู่เหรอ
กับน้องๆทั้งสองอันเลยค่ะเพราะว่า
เอาอยู่
ครั้งแรกที่ไปถ่ายนี่จะเป็นตอนห้องสมุดแต้มฝัน
ครับ
ก็จะมี น้องๆอันนี้จะมีเด็กแสบค่ะด้วยเดิมอันนี้คือเขาจะแสบแบบเขาจะชอบปล่อยมุกแล้วจะเป็นตัวโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นน้องเด็กผู้ชายให้แบบคือไม่ต้องบอกเขาเลยว่าให้เขาทำอะไรอ่ะเขามีอะไรมาโชว์มีแบบมีเด็กก็เล่นปล่อยมุกนู่นปล่อยมุกนี้น่ารักมากน่ารักมากจริงค่ะคือตอนแรกเราก็จะแบบ
เออเออเออ เออ นี่เหรอ
อุ้ยเดี๋ยวเราจะไปเล่นกับน้องๆแล้วน้องๆเขาจะเกรงเราไหมจะถ่ายออกมาเป็นยังไงบ้างคือจะบอกว่า
เออ เออ อืม
ไม่เราไม่ต้องใส่อะไรให้เขาเลยอะค่ะ
<laughs> กลายเป็นเราเกรงแทน
จริงๆใช่เพราะว่าเด็กๆเขามีทุกอย่างอยู่แล้วเขามีความธรรมชาติมีความสนุกสนาน
อ่า เออ
มีทุกอย่างครบอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็แค่เหมือนเข้าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานที่นั้นเฉยๆไปเหมือนไปให้กำลังใจไปเล่นด้วยอะไรเฉยๆค่ะทั้งสองที่เลยแล้ว
ครับ ครับ อืมอืม อืม อืม
อีกอันหนึ่งก็จะเป็นหนุ่มสาวผลัดใบค่ะ
เออ
ในนี้ก็ต้องบอกว่าประทับใจมากเพราะว่าจะเป็นทางชุมชนบ่อสามของทางอิสลามด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนา
อืม อ่า ครับครับ
ตัวก็เป็นอิสลามด้วยแล้วก็ได้เหมือนแบบกลับเข้าไปอยู่ในชุมชนเหมือน
ครับ
เวลาได้ไปบ้านคุณยายอะไรเงี้ย <laughs> ก็จะได้เจอแบบ
เออ
เรียกแม่แม่ใช่ไหมคะจะได้เจอแม่แม่เรียกม้ามีม้าก็มีแบบคืออย่างที่พี่รถเมย์บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเข้าไปก่อนเนี่ยเราไม่อะไรดีๆจะตามมาหนูก็แบบอุ๊ยยังไม่ได้ทานข้าวเลยแค่พูดคำเดียวปุ๊บ วางเหมือนแบบจะกินอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องหักห้ามใจตัวเองเพราะถ้ากินเยอะเนี่ยอ้วนแน่ๆเพราะทุกอย่างเนี่ยอร่อยทุกอย่างจริงๆเลยค่ะต้องบอกว่าชุมชนน่ารักมาก
เออมาต้อนรับมากมายเนาะ
แล้วคือส่วนใหญ่เวลาที่เราไปพระรามเก้าเนี่ยเราจะไม่ได้รู้ว่าจะมีชุมชนเล็กๆแบบนี้อยู่เพราะว่าเราก็จะเห็นแต่เป็นตึกใช่ไหมเป็นตึกเป็นอะไรเป็นคอนโดเป็นห้างสรรพสินค้าเยอะแยะแต่ว่าเป็นเหมือนครั้งแรกของเราที่ได้รู้ว่ามีชุมชน
ครับ ครับ อ่า อืม อืม
อยู่ที่นี่แล้วก็ชุมชนที่นี่ก็รักกันมาก
ฮะ อืม
รักกันดีแล้วก็แบบทุกคนรู้จักกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอพูดถึงอ่ะคนนี้ใช่ไหมอ๋อคนนี้อ๋อคนนี้อย่างนี้อย่างนี้มันก็จะแบบสามารถใช่เราก็จะ
เออ ขอเมาเนาะ ขอว่าโน้ตให้ฟังหน่อยสิ
ใช่เราก็จะสามารถที่จะแบบบอกได้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนเขารักกันคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ตลอดค่ะ
ครับ ดีเหมือนกับช่วยกันสอดส่องดูแลคนในชุมชนด้วยกันเนาะ
ใช่ ค่ะสนุกสนุกมากค่ะ
บรรยากาศเหมือนไปอยู่ในชุมชนอยู่ในบ้านหลังแบบหลังโตของเราอย่างเงี้ยนะครับผมพูดถึง
อ่า
The Voice พูดถึงสงกรานต์ The Voice มากดีกว่า